สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตกันสั้นๆ แต่เป็นเรื่องสำคัญมาก และเป็นข่าวร้าย ฝันสลาย เพราะในขณะที่อีกไม่กี่วันข้างหน้าเราจะได้อัปเดตเป็น iOS 15 และ iPadOS 15 ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติ Private Relay ในการท่องเว็บแบบปลอดภัย ไม่สามารถติดตามเก็บรวบรวมข้อมูลของเราได้ สามารถเข้าถึงทุกเว็บได้โดยไม่ถูกบล็อก แต่ล่าสุดโดนบล็อกไปแล้วครับ โดยเมื่อเราเปิดเข้าไปดูการตั้งค่าในส่วนของ Private Relay ด้านล่างจะมีข้อความแจ้งให้ทราบว่า Private Relay ไม่รองรับในประเทศหรือภูมิภาคนี้ Private Relay ไม่รองรับในไทย คุณจะสามารถเปิดใช้ได้เมื่อคุณออนไลน์ในประเทศ หรือภูมิภาคที่รองรับ และเมื่อเราเปิดดูข้อมูลเพิ่มเติม ก็จะบอกให้ทราบว่า Private Relay ไม่มีในไทย เนื่องจากกฎหมายและระเบียบข้อมูลบังคับท้องถิ่น เมื่อคุณออนไลน์อยู่ที่ประเทศที่รองรับ คุณจะสามารถใช้ Private Relay ได้ในระหว่างเดินทาง เพื่อนๆหลายคนที่รออัปเดตเป็น iOS 15 หรือ iPadOS 15 เพื่อจะใช้คุณสมบัตินี้ งานนี้ฝันสลายไม่รู้จะพูดอะไร จบเลยครับ